สวัสดีครับผมพบกับสอเนสอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดอีก สาม คู่เช่นเคยครับผมประจำวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมและรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าร่วมครอบครัวเดียวกับผมแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์อ่านทำความเข้าใจสักนิดนึงนะครับผมแล้วคลิกไปในนั้นหรือว่าไปทาง แอท เอส ที เจ็ดเจ็ด รับรองได้เลยว่าได้รับทั้งฟุตบอลเน้นข้อมูลฟุตบอลแบบจัดเต็มทัศนฟุตบอลแบบแม่นยำนะครับผมในนั้นหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมเป็นศึกเนชั่นลีกรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับผมระหว่างสเปนนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่อฝรั่งเศสนั่นเองนะครับผมทางสเปนเองต้องบอกตามตรงว่าตั้งแต่ที่ได้แชมป์มานะครับผมยูโรมาคนล่าสุดเนี่ยถือว่าฟอร์มก็คงที่นะครับผมอาจจะไม่ได้ชนะทุกแมตช์แต่ก็ไม่มีแพ้เลยนะครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะสามนะครับผมแล้วก็เสมอสองนัดล่าสุดนะครับผมคือเสมอฮอลแลนด์มาสองนัดรวดเลยนะครับผมส่วนทางฝรั่งเศสเองฟอร์มช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่าสวิงไปมาอยู่บ่อยครั้งนะครับผมคือห้านัดหลังสุดชนะสามก็จริงเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนัดก็จริงนะครับผมแต่ชนะสลับแพ้สลับเสมอมาโดยตลอดนั่นเองนะครับผมแล้วนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านนะครับผมชนะต่อโครเอเชียมาสองประตูศูนย์นั่นเองนะครับผมส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังอ่ะจะเป็นทางสเปนทำได้ดีกว่าแต่ก็สเปนอาจจะทำประตูได้ไม่เยอะแต่ก็ยังเก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับผมส่วนทางฝรั่งเศสเองก็มีการที่ชนะได้เหมือนกันนะครับผมต่อสเปนนะฮะแต่คู่เนี้ยเวลาเจอกันทำประตูก็ได้น้อยครับผมด้วยระบบด้วยนักเตะผู้เล่นถือว่าสูสีกันมากนะครับผมด้วยคุณภาพของกองหน้านะครับผมไม่ว่าของสเปนเองไม่ว่าจะเป็นลามีนยามาลนะครับผมเฟรานตอเรสเองนะครับผมหรือว่านิโควิลเลียมเองก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดพร้อมทำประตูกันทุกคนนะครับผมรวมถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างโมราต้าด้วยนะครับผมกัปตันทีมส่วนทางฝรั่งเศสเองก็อย่างที่รู้กันว่าโอ้โหแนวรุกนี่จัดจ้านจริงๆครับผมไม่ว่าจะเป็นดูเอเดมเบเล่นะครับผมหรือว่าบาโคล่าเองก็พวกนี้ถือว่าแนวรุกจัดจ้านรวมถึงประธานเอ็มบัปเป้อีกหนึ่งคนถือว่าแนวรุกจัดจ้านทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ต้องมาโคจรกันเจอในรอบสี่ทีมสุดท้ายแบบนี้ผมก็มองว่าน่าจะสูสีกันอยู่พอสมควรแต่ผมก็ยังเชื่อว่าทางสเปนเองแชมป์ยูโรในปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าฟอร์มยังคงเส้นคงวาและเล่นเป็นระบบเล่นเป็นทีมมากกว่าผมเลยมองว่าใครไปทางเจ้าบ้านอย่างสเปนเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วมาที่คู่ที่สองนะครับผมเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้นะครับผมระหว่างเอกวาดอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่อบราซิลนะครับผมทางเจ้าบ้านเอกวาดอร์เองเนี่ยฟอร์มเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงสามนัดเลยแล้วก็เสมอสองนะครับผมไม่แพ้ใครเลยนะครับผมถือว่าฟอร์มการเล่นของเอกวาดอร์เจ้าบ้านเนี่ยถือว่าต้องยกนิ้วโป้งให้เลยครับผมว่าฟอร์มคงเส้นคงวาจริงๆนะครับผมแล้วนัดล่าสุดแม้ว่าจะเสมอกับชิลีมาศูนย์ประตูศูนย์ก็จริงแต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นคือชนะมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมส่วนทางผู้มาเยือนอย่างบราซิลเองต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้รั้งอันดับสี่ของตารางอยู่นะครับผมแต่ก็ยังมีสิทธิ์นะฮะที่จะได้ไปฟุตบอลโลกอยู่นะครับผมแต่ฟอร์มการเล่นช่วงหลังมานี้ก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนัดแล้วนัดล่าสุดนี่คือแพ้ต่ออาร์เจนตินาแชมป์โลกไปสี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าบราซิลชุดนี้ไม่ค่อยมีตัวเก่งและตัวแบบดาวดังอะไรมากนักนะครับผมเพราะว่าด้วยที่ว่า เปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับผมมาเป็นอันเชลอตติแต่ก็อย่าลืมว่าทีมของอันเชลอตติในเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีนักเตะบราซิลอยู่หลายคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมิลิเตาเองหรือว่าวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโกเองนะครับผมส่วนผู้รักษาประตูก็อย่างที่รู้กันว่าเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับผมเหนียวหนึบแน่นอนนะครับผมแล้ว head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังออกไปทางเสมอซะส่วนใหญ่แล้วทำประตูกันได้น้อยด้วยนะครับผมผมก็ยังมองว่านั้นเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมแต่เล่นในบ้านของเอลกวาดอร์ด้วยเอลกวาดอร์เองก็น่าจะได้เปรียบเสียงเชียร์นะครับผมแต่ผมก็ยังมองไปทางผู้มาเยือนอย่างบราซิลนะครับผมว่ามีดีกว่าน่าจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้นะครับผมใครไปทางบราซิลเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับผมระหว่างชิลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนต่ออาร์เจนตินานะครับผมเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อีกเช่นเคยนะครับผมทางเจ้าบ้านชิลีเองฟอร์มช่วงหลังมานี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าสวิงไปมามากนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนั่นเองนะครับผมต่างจากผู้มาเยือนอย่างอาร์เจนตินาผู้แชมป์โลกตอนนี้ถือว่าฟอร์มชนะมาอย่างต่อเนื่องแล้วชนะทีมที่เป็นแบบคู่แข่งร่วมแย่งกันไปฟุตบอลโลกในปีหน้าด้วยนะครับผมเพราะว่าอาร์เจนตินาเองเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยคือชนะสี่เลยนะครับผมแล้วก็แพ้นัดเดียวเท่านั้นและนัดล่าสุดอย่างที่รู้กันว่าก็คือชนะบราซิลในบ้านได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะอุรุกวัยได้นะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะเปรูได้ หนึ่งศูนย์ เช่นกันนะครับผมส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังเนี่ยจะเป็นทางอาร์เจนตินาชนะมาได้มาโดยตลอดนะครับผมทางด้านชิลีเองเนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยนักเตะซูเปอร์สตาร์ดังๆเนี่ยหดถอยหายไปเยอะมากนะครับผมไม่มีไม่ค่อยมีสตาร์ดังๆอยู่ในทีมนะครับผมต่างจากอาร์เจนตินาเลยนะครับผมโอ้โหมีทั้งเมสซี่เลาตาโรมาร์ติเนสอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์เอนโซเฟร์นันเดสหรือว่าเฟเดริโกเดอปอเองถือว่าโอ้โหนักเตะชื่อดังดาวดังซูเปอร์สตาร์เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังก็จะเป็นอาร์เจนตินาชนะได้มาโดยตลอดนะครับผมแต่ก็อย่างที่รู้กันว่าฟุตบอลทีมชาติเนี่ยทำประตูก็ได้น้อยนะครับผมทางอาร์เจนตินาเองแม้จะมีแนวรุกอย่างยอดเยี่ยมแต่ก็ทำประตูชิลีได้น้อยแล้วนัดนี้ชิลีได้เล่นในบ้านด้วยก็ถือว่าได้เปรียบอยู่พอสมควรแต่ผมก็ยังมองว่าทางผู้มาเยือนเนี่ยดูดีกว่าแล้วก็คุณภาพนักเตะระบบของทีมเนี่ยดีกว่าผมก็เลยมองว่าใครไปทางผู้มาเยือนอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วสามแมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีสเปนนะครับผมบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินานะครับผมใครไปตามนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าในบ้านครอบครัวของผมเนี่ยหวานเจี๊ยบทุกวันแน่นอนครับ